เมื่อวานนี้นะคะในโลกโซเชียลค่ะก็มีการแชร์กันสำหรับที่มีทหารท่านหนึ่งนะคะออกมาโพสต์เรื่องของบัตรคิวนะโชว์บอกว่าเนี่ยกำลังรอคิวที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะทางด้านของกองทัพบกนะคะได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่มีสื่อออนไลน์ค่ะนำภาพจาก
ครับ
Facebook นายทหารยศ10เอกนะคะมีการโพสต์ภาพบัตรคิวฉีดวัคซีนไฟเซอร์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยซึ่งภาพนี้ก็แชร์กันต่อๆในโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่า ทหารท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าหรือไม่และทำไมถึงได้รับวัคซีนนี้นะคะทางด้านของพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองค่ะรองโฆษกกองทัพบกนะคะออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวนี้นะคะบอกว่ากองทัพบกค่ะชี้แจงนะคะว่าบุคลากรท่านนี้เนี่ยเป็นนายทหารชั้นประทวนค่ะตำแหน่งนายสิบพยาบาลหมวดทหารเสนารักษ์ปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรักนะคะมณฑลทหารบกที่ 28 จังหวัดเลยค่ะและเป็นกำลังพลสายแพทย์ด่านหน้านะคะเขามีหน้าที่ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดเลยแห่งที่ 3 ที่ตั้งอยู่ในค่ายศรีสองรักนะคะนอกจากนี้นะคะทางด้านของมณฑลทหารราบที่ 28 เนี่ยเขามีการสนับสนุนมีการเปิดพื้นที่ในค่ายทหารเนี่ยเอามาจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเลยโดยใช้อาคารศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร 2 อาคารด้วยกันนะคะก็มีการรองรับผู้ป่วยโควิดเนี่ย380 เตียงด้วยกันแล้วก็เปิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะตอนนี้ก็มีผู้ป่วยเข้ามารักษากันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ สถานการณ์โควิดนี้นะคะก็ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็การโพสต์เนี่ยของทหารรายนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะสร้างความสับสนให้กับสังคมแต่ยืนยันว่ากำลังพลนี้เนี่ยท่านเป็นการปฏิบัติด่านหน้าจริงๆนะคะดูแลผู้ป่วยโควิด
ครับ
-19 นะคะ นอกจากนี้นะคะในวันเดียวกันนี้เนี่ยนะคะทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดรวมถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักเนี่ยพอมีกระแสแบบนี้เนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะคะถึงข้อมูลต่างๆในภาพรวมของการบริหารจัดการวัคซีนโดยภาพรวมแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ท่านนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้า
อืม
ที่จะได้รับวัคซีนตามหลักเกณฑ์จริงๆค่ะก็บางคนคือเขาโพสต์แบบ
อา
ตกใจไงทำไมทหารได้แต่จริงๆแล้วถ้าดูถ้าติดตามสืบไปเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจริงมาช่วยดูแลผู้ป่วยประชาชนนะคะ
ใช่ อืม ครับเจ้าหน้าที่ด่านหน้าก็ไม่ได้มีแต่หมอกับพยาบาลแต่ก็คือทหารบางส่วนเนี่ยเขาก็ไปจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากโควิด
ใช่ ค่ะ
-19 ก็ทำหน้าที่เหมือนหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ก็จึงต้องได้รับวัคซีนเข็มที่3แล้วก็วัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเพื่อป้องกันตัวเขานะครับเพราะว่าตัวเขาก็พูดถึงก็เสียสละเหมือนกันคือถ้าพิเคราะห์จากเรื่องนี้เนี่ยท่านลองดูว่าอ้าวพอคนนี้โพสต์ลงปุ๊บเนี่ยเป็นใบคิวที่ผมเห็นใน
ค่ะ
โซเชียลที่เขาโจมตีกันนะคือเป็นใบคิวที่จะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ค่ะ
พอเห็นปุ๊บเป็นทหารปุ๊บโอ้โหได้ไฟเซอร์ปุ๊บทัวร์ลงปุ๊บเนี่ยคือถ้ามองยศเขาเนี่ย
โอ้โห ใช่
นี่คือมองกันตรงๆนะคือยศระดับ10เอกเนี่ยคือยศระดับชั้นประทวน
ค่ะ
คือไม่ได้ว่ามียศใหญ่ยศโตหรือว่าไปเป็นสัญญาบัตรร้อยตรีขึ้นไปถูกไหมฮะแต่เขาก็ยังสามารถได้รับวัคซีนตรงนี้ก็หมายความว่าอ้าวถ้าเกิดได้ในชั้นระดับยศสูงๆเนี่ยนายพันนายพลเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่นี่คือยศระดับชั้นประทวนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยตรงเป็นบุคลากรด่านหน้าด้านสาธารณสุขนะฮะแม้ว่าจะเป็นทหารเนี่ยแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยนะที่อยู่ในระดับโควิดสีเขียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าก็จะต้องให้เกราะป้องกันของเขานะครับเพราะว่าคือถ้าคนมองว่าเอ๊ะบุคลากรด่านหน้าเนี่ยมีเฉพาะหมอพยาบาลไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แม้ว่าในหน่วยงานหรือว่าโรงพยาบาลนะคุณพิริยพร
ค่ะ
เราอาจจะมองว่าทีมบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยหมอพยาบาลแค่นั้นไม่ใช่
ก็มีท่านอื่นด้วยมีอาสาสมัครใช่ค่ะ
เวรเปล แล้วก็บุคลากรเหล่านี้สัปเหร่อ
ก็เป็นด่านหน้าเหมือนกันนะคุณเพราะว่า
พระคุณเจ้าล่ะ
ใช่อันนี้ก็รวมอยู่ด้วยนะเพราะว่าเวลาคือผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตเนี่ย
<laughs> อืม
ก็เสี่ยงเหมือนกันที่บุคคลเหล่านี้ทำการฌาปนกิจให้
ใช่นะนี่คือบุคลากรด่านหน้าทั้งนั้น
ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาส เดี๋ยวนี้เจ้าอาวาสเนี่ยมาร่วมเขาเรียกว่าอะไร
ลงมือลงมาลงเองเลยค่ะ
มาลงมือเองนะใส่ชุด PPE มาลงมือเองเนี่ยคือบุคลากรด่านหน้าเนี่ยมันมีคำนิยามที่เป็นคำนิยามที่กว้างเป็นคำนิยามที่กว้างแต่ว่าดูจากอะไรดูจากการปฏิบัติงานอย่างแท้จริงนะอันนี้กองทัพบกเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงเป็นการด่วนเลยนะครับบอกว่าเนี่ยมันเป็นบุคลากรด่านหน้าจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะกลัวเกิดการเข้าใจผิดกัน
นะครับอาจจะทำให้เกิดความสับสนในสังคมนะ